one a.m i ain't tired i can stand right here and talk all night if you want i ain't got no place to be no one's waiting for me i won't lie i'm into you got like a million ideas what we could do cause i'm not gonna let you slip away i won't waste this there's something about the way you fix your eyes on me i can't help myself fall in love i go crazy what you wanna do now? Should we head back to my place? Uh, uh, uh. When you give me that smile, think my heart's turned up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. Uh, uh, uh. What you wanna do now? Was to be afraid of when we're young, stupid, and in love. แม่บ้านเขามาทำความสะอาดแล้วนะคะ you say to me is like poetry. I just want you for my own. It's really easy to tell that you're the best girl I've ever known. I'm not gonna waste this. ah what you wanna do now? Should we head back to my place? I, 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 when you give me that smile, I think my heart's turned up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. I, แม่บ้านมาทำงานเรียบร้อยทุกคนไปโรงเรียนแล้วทีนี้ก็จะได้เวลาเริ่มทำงานแล้วค่ะช่วงนี้ก็จะแบบมีความกังวลเพิ่มขึ้นกับแมวนะคะเพราะว่า เดี๋ยวกุชชี่ก็จะใกล้คลอดเหมือนกับซาร่าซึ่นซาร่าเนี่ยไปอยู่กับหมอแล้วก็สบายใจแต่เนี้ยต้องแบบคอยไปดูชุชี่ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ให้อยู่ในห้องแล้วนะคะเผื่อว่าเขาคลอดตอนไหนจะได้ไม่อันตรายค่ะพักมากินขนมก่อนนะคะอันนี้เป็นของที่ซื้อมาจาก f ฟม i l ี่มานะคะซื้อมานานแล้วแช่แข็งค่ะมันเป็นขนมแช่แข็งนะคะหรือว่าจะลองเอามากินดู เป็นช็อกโกลาวาเค้กนะคะมีสองอันอันก็ไม่ใหญ่มากเล็กๆค่ะ เรียบร้อยค่ะทะลักกันตั้งแต่เข้าไปโควฟเลยนะคะช็อกโกแลตก็แบบโอ้โหพุ่งออกมาเลยโดลาโอ้ยแย่แล้วมันเป็นของที่โดลาชอบขนมหวานอนะ่ะเนี่ยช็อกโกเดเต็มๆเ,เลยนะคะ ขึ้นไปนะคะดูรถตัดเดี๋ยวตัอนรถมาเปล่านี่ลิขูก็กลับมาบ้านพร้อมๆกันเลยนะคะลิขูอันนี้อะไรอ่ะลูกอันนี้หนูว่าอะไรมาอยากเห็นอะไร อ่ะโอเคไหนครับที่กใช้ยังไงใช้มือทำอย่างเงี้ยหรออ๋อไม่ไม่ได้ใช้ผู้กันเนาะโอเคอ่ะขาบครับอ่ะโชว์เลยครับอ๋ออใช้นิ้วมือทำอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม,มเฮ้ยน่ารักอะ่ะดูเป็นผลงานของวินเซนต์แวนโกอะไรอย่างี้ป่ะ อ๋อสวยนะแล้วมันคือรูปอะไรอะ่ะหนูเขียนคำอธิบายว่าอะไระไ <c oughs> หนมาอ่านสิโยอรดุโตอาสะโอ้โห <c oughs> ความหมายของรูปคือกลางคืนและกลางวันเออก็ได้อยู่เหมือนกันนะท้องฟ้าสีฟ้ากับท้องฟ้ากัางคืน On me, I can't help mm. myself. I fall in love, I go crazy. Nice. I, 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 what you wanna do now? Should we head back to my place? I, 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 when you give me that smile, I think my heart's turned up the pace. I don't care about what we do, if I forget to be with you. I, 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 what you wanna do now is to be It's 1am and I ain't tired I can stand right here and talk all night if you want I ain't got no place to be, no one's waiting for me I will climb into you I Got like a million ideas what we could do Cause I'm not gonna let you slip away I won't waste it. There's something about the way you Fix your eyes on me I can't help myself, fall in love, I go crazy โอเคห้าโมงห้าสิบต้องมาถึงบ้านนะแล้วก็ <5. 50 S 1> กินข้าว <5. 50 S 1> เดี๋ยวไปคุ่มงลิขู่ไม่ไปเล่นกับเลโอใช่ไหมอืมอนนี้ขู่เป็นสายอยู่บ้านแล้วก็นั่งเล่นเกมไปนะคะเดี๋ยวมามาไปซื้อของกับลีนาะหนูก็ไม่ไปใช่ไหมอ่าหนูอยู่กับป้าป๋านะนี่ค่ะเป็นสไตล์คนชอบอยู่บ้านนะคะส่วนในโอน,นั้นไปเล่นกับเพื่อนอีกแล้วค่ะเพราะ่ ตั้งแต่มีฐานรับก็แบบไปตลอดค่ะไม่อยู่บ้านเลยเห็นดูผมผมยาวหนูจะตัดผมใช่ไหมลูกไหนดูซิเนี่ยตัดหน่อยนินาอยู่ไหนลูกโอเคเดี๋ยวบีกับนินาจะออกไปอีออนกันค่ะ าที่เดิมนะคะที่ประจำของบ้านเราอีออนน่ะนี่ค่ะเขาเริ่มวางขายเสื้อผ้าสำหรับแม่ที่จะแบบว่าไปงานประถมนิเทศงานปัดชิมิเทศลูกแล้วนะคะนี่ค่ะเราต้องใส่ชุดแบบนี้ค่ะประมาณว่าลูกเข้าโรงเรียนกับลูกเรียนจบอะค่ะจะได้ใช้ครั้งหนึ่ง แล้วแบบต้องติดดอ,อกมงดอกไม้ด้วยนะคะแล้วเพิ่งคิดออกว่าดอกไม้ตัวเองหายค่ะอาจจะต้องมาซื้อเดี๋ยวดูก่อนแบบมันจําเป็นต้องติดไหมอ่ะคือถ้าเป็นแนวสีเข้มๆอะค่ะสีเข้มๆจะใส่วันปัดฉิมนิเทศนะคะแบบออกแนวดำํดำๆูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี้ยค่ะแบบดําอย่างเงี้ยคือปัดฉิมนิเทศวันเรียนจบค่ะ อ๋ออันนี้เขาแบบขายเป็นเซตว่าแบบใส่ได้สองสไตล์ทั้งวันเรียนจบแล้วก็วันปฐมนิเทศเลยค่ะถ้าใครไม่ชอบใส่กระโปรงนะคะก็ใส่เป็นแบบกางเกงได้ค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะขายเป็นเซตแบบนี้ค่ะเซตหนึ่งก็ตั้งแต่ประมาณ3-4,000พันไปจนถึง6-7,000เป็นหมื่นนะคะ แวะมาซื้อกระเป๋าให้ลูกค้าค่ะช่วงนี้เขาก็ยังเซลล์เสื้อหน้าหนาวกันอยู่นะคะเนี้ยเป็นไฟน้อนเซลแล้วอะไรลูกอะไรคะทำไมคะอันนี้คือกระเป๋าเด็กอนุบาลน,นะลูกไซส์เนี้ยเด็กอนุบาลลูกอ๋ออันนี้ได้อันนี้ของผู้ใหญ่อยู่เอ้ยของเด็กโตอันนี้ของเด็กโต,นนกโตลูก หนูทำไมหนูก็ยังสีม่วงอยู่อีกแล้วลูกเสื้อหนูก็ม่วงอยู่นะ่ะนะเมเป็นลายอะไรอะคะมันลายเกินไปมะหมา,มาว่าเนี่ยลายเกินเดี๋ยวลินะค่อยมาเลือกซื้อที่เดียวพร้อมกระเป๋าต่างๆดีกว่าเราก็มาซื้อแมอุ้ แล้วของเล่นอันใหม่น่ารักมากเลยอ่ะมูมินลูกอันนี้อุ้ยน่ารักน่ารักอยากได้ตัวไหนคะโอ้น่ารักอ่ะมามาอยากได้ทุกตัวเลยได้อันไหนลูกที่หนูอยากได้หรือเปล่าอ่ะหืมน่ารักเนาะไหนมากกด่าเดี๋ยค่ะอุ้ยน่ารักอ่ะแต่เอาไว้ทําอะไรอะคะอ๋อเป็นสมุดสติกเกอร์ลูก หนูเอาอันนี้ไปแปะข้างในได้แล้วก็แวะมาซื้อข้าวให้ปั๊บป่านนะคะ นี่ค่ะข้าวนะแฮมบูราของป้าป๋าค่ะเดี๋ยวเอาใส่ถุงแล้วเอากลับบ้านกันลูกอคอคร์ส M size คอร์ส L size ยี่ห้อก็ออง่าย หลังจากที่แมกอะคะ่ะก่อนหน้านี้แมกคือปอเตโตขาดตลาดนะคะเขาแบบเหมือนกับว่ามันเป็นโควิดแล้วแบบส่งมาไม่ได้เขาจะขายแต่แบบไซส์เล็กค่ะเ<ะ>นี่ย<ะ>เขาเริ่ม<ะ>เขาเริ่มกลับมาขายไซส์ใหญ่แล้วนะคะ,ะเรวยเลยดีใจมาก<ะ>ใช่ไหมครับ<ะ>ทุกคนไปคุ่มองลูกแล้วลูกมา<ะ>มาเลยลูก ระหว่างที่รอเด็กๆเรียนทุกโมงนะคะก็มาหาซื้อของให้ลูกค้าค่ะขนมปังเด็กๆก็หมดแล้วนะคะเดี๋ยวซื้อเพิ่มค่ะ จะมาซื้อของให้ลูกค้านะคะแต่ว่าเห็นของลดราคาค่ะก็เลยอ่ะซื้ออีกแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะจ้าเน